สวัสดีครับพี่น้อง ชาว YouTube ช่องป๋าหงบคนทำสวนวันนี้ผม จะมาแนะนำสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจจะขาย หรือจะเปิดร้าน 20 บาทนะครับ อันนี้ผมก็ อาชีพทำสวน ทำไร่มันทำสวนยางปลูกทุเรียนก็มีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งคือ เปิดร้าน 20 บาทครับ อยู่อำเภอเสิงสางครับตรงข้ามบขสครับ ร้านผมเป็นอาคารพาณิชย์ 4 คูหาครับ อยู่ตรงข้ามบกสอยู่ติดธนาคารอยู่ติดตลาดครับ อันดับแรกพี่น้องที่จะเปิดร้าน 20 บาท ทำเลครับทำเล เพราะคนจะเยอะ จะขายได้ดี 2การบริการจัดการการสั่งสินค้าทุกวันนี้มีสินค้าพวกแบรนด์ต่างๆที่เขาเป็นแฟรนไชส์ อันนี้ผมแนะนำมาให้พี่น้องไม่ต้องใช้แฟรนไชส์นะครับ ใช้เราไปเลือกซื้อเองได้ถูกกว่าแฟรนไชส์แฟรนไชส์จะแพงเหมือนชั้นนี้ ผมไปถามพวกร้านค้าเขาจะ ในอาคารนี้ผม หมดประมาณ300,000 กว่าบาทแต่ผมทำเองครับนี่เชื่อม เหล็กเองครับซื้อเหล็กทำเองจ้างช่างหมดไปทั้งค่าแรงทั้งค่าอุปกรณ์หมดไป10,000 กว่าบาทครับ ตอนนี้ก็เอาชั้นมินิมาร์ทชั้น เฟชชิลตัวเก่าครับ สินค้า 20 บาทจะมีทั้งหมด 5-6 พันรายการครับ เขาจะให้เต็มร้านครับพี่น้อง การเยอะมากครับ